ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนทุกคนนะคะหลังจากกระแสเรียกร้องมาแบบกันนำซัมเมอร์เซลนะคะกับเอ่ออย่างเนี่ยมันคือเฮีย โอเคนะกับซั่วข้าวปุ้นนะคะพี่น้องนี่เจด้าเตรียมผักแบบปังๆบ่ได้เตรียมเองดอก <laughs> บ่ได้เกินจังเป็นไผเฮ็ดไว้นะคะ และที่นี่กับเอ่อ เป็นข้าวปุ้นนะคะขนมจีนครั้งนี้นะคะใส่บักพริกไปเรียบร้อยแล้วใส่บักพริกไปหลายแห้งนะคะ อืมปลาแดกคือตวงแหละกินปลาแดก โอ้ยอะไรอันนี้ปลาแดกคือตวงแห้งแท้ เอาแหละ เข้มบ่ นี่ฮะอันนี้ว่าว บ่บอกกูก่อนเลย กินเข้มอยู่ แต่ว่า อย่างนี้นะคะใส่ปลาทูน้ำ มันมีความเข้มใส่ปลาทูด้วยนะคะคุณผู้ชมดูเพื่อเพื่ออะไรเคยเห็นเขาทำนะคะแล้วก็ที่ตลาดนัดรถไฟเนี่ยรัชดานะคะเขามีขายด้วยนะคะก็เลยแบบ กัด เออละปลาแดกนี่มันเข้มหรือว่ามันพอดีเนี่ย เออละ ปลาแดกมันเข้มหรือว่ามันพอดี ปลาแดกเข้มบ่ พอใส่ไปสองบวงมั้งค่ะ แต่นัวอยู่ ปลาทูน้ำนะครับ พี่น้องปลาทู
คือก็ใส่พริกลายใส่เอื่อยแสบท้องสิตาย
กาขดซึกบ้านหลังกาตองกลางบอกคือ โอ้โห เจ๊ด่างก็ไม่ค่อยได้กินเถิงดอก เถิงเถิงจังกินกินเทื่อนึงก็อัดกินแบบพี่น้องเบิ่งนี่แหละเพราะว่า บ่ค่อยได้เฮ็ดกินนะนะขี้คร้าน แล้วบอกหน้าน้ำหยุดนึงมันเข้ม แล้วก็บ่เข้มแห้งมันกับพอนัวอยู่ หวาน บักหน้าบ่ลง ลงในในบักนาว แต่ว่าพี่น้องลองกินเบิ่งกินกับปลาทูแซ่บแซ่บ ก็อยากสวงห้าง ต้องของจังกินจังแซ่บพี่น้อง นานๆก็กินนะคะถึงจะอร่อยจริงๆนะ รู้สึกว่าอร่อยปรุงแบบนี้ก็อร่อย ช่วงแม่ด้าหาแดกนะคะกับหาแดกหันแดกหีไปเรื่อยๆเนาะ ถ้ามากกดฝากกดไลค์กดติดตามเนาะ ไปโหถ้าบ่มักก็บ่ว่ากันนะคะถ้าเบิ่งแค่แรกก็บ่มักก็แนะนำว่าคลิปที่สองอย่าเบิ่งนะคะเดี๋ยว เบิ่งคลิปแรกก็บ่มักยังมีปัญญามาเบิ่งคลิปที่สองเดี๋ยวเขาสิว่าซัวนะคะพี่น้อง ต้องขอบคุณสำหรับน้องๆแล้วก็หลายๆคนที่ฮักนะคะที่ตัวอย่าง อืม อืม มีความปลาทูตก เยอะมากเลยครั้งนี้ อากาศนะคะ พี่น้องลองเบิ่งเด้อกับปลาทูกับผักบุ้งกินกับปลาทูกินกับผักบุ้ง สุดกับพอแห้งพี่น้องสุดกับพอแห้ง วิจารณ์การันตีเฮ็ดเองแซ่บเอง อาจจะไม่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะคะเพราะว่า เพราะว่า เพราะว่ามันมันยากยากแห้ง <laughs> มันไม่ได้ยากพี่น้องครับแต่ว่า โดยความที่อีหยังมันบ่พร้อมนะคะขี้คร้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อืม เรื่องบางวะ ปลาทูย่างเต็มอยู่ ปลาทูน้ำผัก ชอบ ผักกาดค่ะ มีผักอยู่สองผักผักอื่นบ่มีผักอื่นเบิดพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดให้เกสิเฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็กินให้เบิ่งแบบปังๆพี่น้องปังกว่านี้ เดี๋ยวนี้บ่พร้อมเนาะมันกลางคืนแล้ว สามทุ่มแล้วเนาะ อืม ช่วงแม่ด้าหาแดกนะคะจะลงคลิปทุกๆวันจันทร์พุธแล้วก็ศุกร์นะคะลงอาทิตย์ละสามคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่วงนี้ด้วยนะคะ จุกล่ะ ยังเหลืออยู่นะคะสูตรต่อ เหลือปลาทูนะคะ ซุปกระเพาะ สุดใจเลยพี่น้องคะ หายไปค่ะเต็มร้อย เต็มร้อยอีกแล้วพี่น้องมันแซ่บ อากาศนะครับ ต้มเรียบร้อย ครับครับ
อิหยัง เพราะฉันบางหมดแล้ว กินบักพริกหลาย
สิบแล้ว แซ่บอีกแล้วพี่น้องเขาไปตัวเจ้า ไม่อาจจะรสชาติคนมักพี่น้องครับ มักแบบใดให้เจ้าปรุงแบบนั้น เรื่องครับอันเนี้ยบ่มักแบบใดก็อย่าปรุงแบบนั้นคันบ่มักข้อยก็อย่าเบิ่งข้อย สมอง สมองพี่น้อง